สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอ่าคลิปนี้นะคะก็คืออุ๊ยไมค์อยู่นี่ <laughs> ลืมเลยลืมเลยว่ามีไมค์แล้ว คลิปนี้นะคะจะมาบอกความรู้สึกนะหลังจากที่ได้อ่าดื่มน้องชาดอกไม้นะคะเราไปประมาณสามวันเนาะที่แบบให้เทสแล้วก็ให้ดื่มกันนะคะสามวันนะเดี๋ยวเราก็จะมาแบบมาฟังความรู้สึกกันนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะใครจะพูดก่อน
อ้าวน้องเมย์
มันก็ได้ไหม
อ่าอ่ะถือไม้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะน้องอเมหลังจากที่ดื่มไปแล้วนะคะสามวันเออเป็นยังไงบ้างอ่ะพูดพูดจริงๆเลยพูดตรงๆเลยนะคะไม่ต้องแบบอันนี้เลยเนาะเอาแบบเร็วๆเลยตรงๆเลย
ค่ะพี่ๆค่ะเอาแบบเร็วๆเนาะหลังจากที่น้องได้ดื่มไปสามวันนะพี่ๆค่ะอ่าอันนี้น้องจะพูดตรงๆเลยเนาะพี่ๆค่ะก็คือแบบน้องเป็นคนจะบอกว่าไงเดียน้องเป็นโรคซึมเศร้าเนาะพี่ๆค่ะมีภาวะโรคซึมเศร้าแล้วก็แพนิคปกติก็คือเป็นคนหลับยากมากขนาดยานอนหลับก็คือเอาไม่ค่อยอยู่นะคะพี่ๆค่ะแบบขนาดใช้ยาช่วยแล้วก็คือนอนไม่ค่อยหลับเหมือนกันเนาะพี่ๆค่ะแต่แบบพอได้มาแบบดื่มชาชาดอกไม้ไปสามวันเนาะพี่ๆค่ะก็คือรู้สึกว่าแบบสมองโล่งเนาะพี่ๆค่ะก็คือแบบสมองโล่งนะคะแบบจากที่แบบนอนไม่ค่อยหลับก็คือแบบนอนหลับสบายมากเลยค่ะพี่ๆค่ะปกติคือกินยานอนหลับก็คือไม่ได้ช่วยอะไรก็ช่วยนิดหน่อยอะค่ะพี่ๆค่ะแต่มันยังคิดวนคิดวนคิดซ้ำคิดอะไรอยู่นะคะพี่ๆค่ะแต่พอแบบดื่มชาดอกไม้ไปแล้วพี่ๆค่ะมันทำให้แบบว่านอนแบบหลับสบายง่ายขึ้นเหมือนสมองโล่งปลอดโปร่งขึ้นค่ะพี่ๆค่ะอืม
อืมโอเคเนาะก็คือง่ายๆเลยก็คือนอนหลับสนิทมากขึ้นเนาะค่ะนอนหลับสนิทมากขึ้นนะคะอ๋อโอเคค่ะขอบคุณมากอันนี้เพราะว่าเรา
แม่นนอนหลับสนิท ค่ะ
test มาเลยอ่ะ
อืม
เอาเอาให้แบบสุภาพบุรุษเป็นยังไง
สุภาพบุรุษ
ครับ
บ้างคะยื่นหน้าออกมาเลยเจ้า
อ่าส่วนตัวผมเองผมเป็นคนที่คิดเยอะ
ทำไมเหมือนรู้สึกว่าจริงกันละ
คิดมากนะครับคิดคิด คิดเรื่องงานตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะปวดหัวมันปวดมาตรงคิ้วลงมาตามันเหมือนผมไปตรวจแล้วเป็นเหมือนกับหมอบอกว่าเป็นไมเกรนเป็นไมเกรนครับแล้วก็ได้ดื่มชาสามวันแล้วรู้สึกว่าเออมันมันโล่งขึ้นครับแล้วก็อาการปกติมันเป็นถี่ๆนะบ่อยๆถ้าผมคิดเยอะๆก็เป็น อ่าตอนนี้รู้สึกว่ามันโอเคขึ้นครับก็ไม่มีอาการที่ว่ามันวิตกกังวลอะไรอย่างนี้แล้วครับ
ก็รู้สึกว่าแบบ
มันหลับสนิทด้วยครับ
หัวโล่งขึ้นใช่ไหม
โล่งขึ้นครับใช่ครับโอเคเลย
แล้วแบบอ่ะ
ครับ
จะบอกว่าไม่มีใครแบบมีกลิ่นตัวกลิ่นตัวหอมบ้างเหรอเพราะว่าทำไมรู้สึกว่าส่วนตัวก็คือก็คือดื่มเนาะแล้วรู้สึกว่ากลิ่นตัวหอมขึ้นอะรู้สึกว่าปกติอาจจะเป็นคนที่ไม่ชอบไม่ชอบใส่อะไรนะคนท้องเองเหรอโคโลนอะ
โคโลนโลออนโลออน
เออใช่เออเออเออนั่น